เอ้ยเพิร์ด นี่ไอแฟนกู
ไอ้ เพิร์ทสอนว่ายน้ำให้ก็ได้นะ เพิร์ทรักไอนะ
แต่ไอยังเป็นแฟนแทนอยู่นะ
ไอก็รู้สึกเหมือนเราไม่ใช่เหรอ
เพิร์ดมึงอยู่นี่ปะวะ
นี่เรากำลังทำผิดอยู่ใช่ไหมอะ เพิร์ด ไอท้อง
แล้วไอบอกแทนหรือยังอะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น จนถึงวันที่เธอมา
มึงปล่อยวางบ้างเหรอวะ ไอเขาไปสบายแล้ว
มึงคิดว่าคนฆ่าตัวตายเขาไปสบายเหรอวะ แต่กูต้องรู้ให้ได้ ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนที่ทำให้ไอ้ฆ่าตัวตาย
ต่อให้มึงรู้ว่ามันเป็นใครอะแล้วมึงจะทำอะไรได้วะ
กูจะฆ่ามัน
มึงยอมรับดิวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรหน้าด้านเลยเนาะ
กูรู้ กูเป็นเพื่อนที่เหี้ย กูขอโทษ
เป็นเช่นไร ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ด
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น